ศี ที่ในช่วงนี้ ปิดดิวได้เจ้านายอุปถัมภ์ได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ ในเวลานี้เนี่ยโดยภาพรวมจากดาวจร ว่าดีอ่ะ จะปิดดิวได้เจ้านายอุปถัมภ์แล้วผมเพิ่มเติมนะ มีเมตตามหานิยมคนรักเทวดาอุดหนุนบุญค้ำจุนหนุนนำอะไรเงี้ยราศีมิถุนเนี่ยจะโดดเด่นและดีมากเลยนะ ตั้งแต่13พฤษภาคมปีนี้ไป แล้วดียาวๆไปราวๆ4ปีนะเวลาดาวดีมาทับคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็คือกุศลบุญคุณความดีกตัญญูในตนของคุณ จะเกื้อกูลต่อดวงชะตาและประกอบกับดวงชะตาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่านับตั้งแต่วันที่13พฤษภาคมจนถึงวันที่1ตุลาคมดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตานี่ดีมากแล้วหลังจากวันที่2ตุลาคมไปถึง22ธันวาคม ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าเรือน การเงินเป็นมหาอุด โดดเด่นที่สุดในรอบ12ปี รวยนี่เห็นไหมมันไปเรื่อยเลยเห็นไหมดี5พฤษภาคม ราหูจะโคจรเปลี่ยนย้ายราศีไปอีกปีครึ่งในเรือนสุภะแปลว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่พึงปรารถนาเห็นไหมในทางโหราศาสตร์ไม่ใช่แปลว่านอนรอต้องมีเป้าหมายและลงมือทำและจะมีจังหวะว่าเมื่อไหร่นี่ไงเมื่อนี้แหละที่ได้บอกกล่าวชัดเจนครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ปิดดิวได้เจ้านายอุปถัมภ์ได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ